ท่านทั้งหลาย เอ่อ ได้พบกันวันนี้ก็เนื่องจากมี ชาวพุทธศาสนา ที่ มีหวั่นไหวแล้วก็เศร้าใจสะเทือนใจ ห่วงเหมือนกับว่าเป็นห่วงพระพุทธศาสนานะคะกลัวจะไม่ถึงลูกถึงหลานนะคะว่าเพราะว่าข่าวโลกโซเชียล ที่ออกสู่โลกแต่ละ แต่ละข่าวออกมานี้มันไปในทางด้าน ทำลายหรือ เสื่อมหรือสลายหรือทำร้ายพระศาสนาก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามีแต่ข่าวเสื่อมเรื่องเสื่อมเรื่องเสียเรื่องที่จะให้พระศาสนามัวหมองนะคะ เออทีนี้ก็เลยปรารภมา ก็ขอเรียนให้ทราบนะคะฝากไว้ในลูกหลานต่อไปในอนาคต และท่านผู้ห่วงใยนะคะอนุโมทนาบุญค่ะ เออ ยังไงก็ ยังพระศาสนานี้มีอายุ ห้าพัน ปี แล้วนี่ก็ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ ก็คงเหลืออีก สองพันสี่ร้อย เท่าไหร่ล่ะคะ สี่สิบหก หรือเปล่าคะ เอ่อ อันนี้ประมาณนี้แหละค่ะ คำนวณเอานะคะ อืม ทีนี้ อ่า ยังไงเสีย พระศาสนาก็คือต้องคงอยู่ คู่โลกอยู่แล้วค่ะ เพราะเป็นเรื่องของ กฎหมายธรรมชาติกับพระพุทธเจ้าทำสัญญากันไว้ พระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ ก็มีสัญญากับธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติจะปกปักรักษาจะคุ้มครอง อ่า ให้พระศาสนาอยู่ครบ ห้าพัน ปีแน่นอนค่ะ นี่นี่นี่ธรรมชาตินะคะ ส่วน พุทธบริษัท หรือผู้รักษาตาม ผู้ประพฤติตาม ที่มีตำแหน่งรักษาพระพุทธศาสนาที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยก็มีไว้ในโลกค่ะ เอ่อ อันนี้ต้องปฏิบัติเราถึงจะรู้นะคะ เอ่อ นี่ครับเพราะยังไงเจ๊อย่าตกใจ อย่าสะเทือนใจ อย่าหวั่น อย่าเศร้าโศกเลยนะคะ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์ เป็นคำสอนที่สิ้นอสิ้นกิเลส เป็นผู้เป็นเจ้าของศาสนาสิ้นกิเลสนะคะ คำว่าสิ้นกิเลสก็พระองค์ก็ไม่มีทั้งกามกามราคะและตัณหาไม่เอาอะไรในโลกเลยนะคะ สามโลกนี้ไม่เอาทรงปล่อยหมดเลย ถึงได้ ตรัสรู้แจ้งโลก ถึงได้เป็นศาสดาเอกของโลก ต้องไม่เอาของสมมตินะคะ ของสมมติพระองค์ไม่เอาเลย เป็นแบบอย่าง ท่านพระองค์ก็เลยวิมุตติหลุดพ้น ตรัสรู้แจ้งโลก เป็นพระพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันที่ที่มีในโลกโดยธรรมชาติที่เป็นชุด แต่ละชุดต้องมีพระพุทธเจ้าอุบัติมาในโลกเป็นธรรมชาตินะคะ เอ่อ และทีนี้เราก็อยู่ในชุดชุดนี้มีห้าพระองค์นะคะ ทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า ในเมื่อทรงตรัสไว้นะคะ ตรัสไว้ในโลกว่า พระศาสนาของพระองค์เนี่ยจะมีลัทธิต่างๆมีศาสนาต่างๆเกิดขึ้นมากมายอ้าวก็ทรงตรัสไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าตกใจเลยค่ะ มีก็เขาก็มีทั้งทาง อันนี้นะคะว่าโลกที่บั่นทอนหรือมาทอนหรือมา ลด ลดการ อะไรขยายหรือเผยแผ่พระธรรมเนี่ยอ่อนลงก็เพราะว่า มี มีผู้ทำผู้รักษาทำทำเสียซะเองนั่นแหละค่ะเอาพูดตรงไปตรงมานะคะนะผู้ทำผู้รักษาทำเสียซะเองนะแต่ว่าผู้ที่มา แทรกแซง ลัทธิหรือเจ้าศาสนาเกิดขึ้นเยอะนี้ท่านก็มามาในในฐานะดีเนี่ยท่านมาในฐานะทำดีเนี่ยมาสรุปแล้วศาสนาพระองค์มีแต่เรื่องดีเรื่องไม่ดีมาแทรกแซงนะคะ ทีนี้เรื่องดี ก็ ก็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 ยกเลิกกันไปนะคะก็แบ่งออกไปแต่เรื่องเรื่องที่ทำลายเนี่ย ก็มีอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรามองดีๆก็มีส่วนไม่มากนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติที่ผู้รักษาเนี่ย ก็เท่าคือลูกของท่านอย่างเงี้ยค่ะสมมติคือบวชปั๊บรักษาศีลสองร้อยรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดปั๊บเนี้ยเท่ากับเป็นลูกท่านแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเป็นบุตรท่านแล้วแล้วลูกท่านมีทั้งโลก ทั้งโลกผู้ใครก็ช่างที่บวช ที่รักษาศีลสองร้อยเจ็ดหรือศีลห้าเป็นตั้งแต่ศีลห้าจนถึงสองร้อยเจ็ดเนี่ยถือว่าบุตรของท่านทั้งนั้นทีนี้ลูกลูกเยอะขนาดนี้มันก็เลยมีทั้งคนดีคนไม่ดีเงี้ยเดี๋ยวครอบครัวเราเนี่ย มีลูก ไม่กี่คนมันก็ยังมีทั้งลูกดีกับไม่ดี ใช่ไหมล่ะคะนี่ลูกเราไม่กี่คนมันยังต้องมีคนดีคนไม่ดีเนี่ยลูกกตัญญูลูกอกตัญญูขนาดลูกเรามีน้อยๆนะคะ แต่ลูกของท่านมีทั่วโลกมีคู่โลกไปตลอด ห้าพัน ปี มีไปทั่วไปหมดก็เลยต้องมีทั้งดีไม่ดีนี่นี่ก็เป็นเครื่องบ่งบอกนะคะ แล้วเรื่องมันมีอยู่ว่าที่ว่าศาสนาสิ้นกิเลสสิ้นอาสวะเนี่ย พระองค์เป็นผู้ คำสอนของพระองค์นะคะ เอาอย่างนี้นะคะถ้าท่าน อยากสบายใจ หรือท่านที่ไม่หลงใจ ก็สอนแนะนำลูกหลานหรือผู้ที่ ต้องการพิสูจน์นะคะ ก็พิสูจน์ได้ศาสนาของพระองค์คำสอนพระองค์พิสูจน์ได้ค่ะ พิสูจน์ได้แล้วก็เห็นได้ด้วย ไม่ต้องพิสูจน์หลายอย่างก็ได้ค่ะเพราะเพราะคำสอนมีมีมากมหาศาลเหมือนกัน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แต่เราเอาแค่หมวดเดียวคำเดียวบทเดียวเอาแค่ เรื่องโกรธอ่ะเอาเรื่องโกรธนะคะเอาเรื่องไหนก็ได้เอาแล้วแต่ท่านถนัด ก็เอาเรื่องโกรธ ขอพูดขอเอาเรื่องโกรธขึ้นมาพิสูจน์คำสอนท่านนี่ค่ะเพราะว่าที่บอกว่าเมื่อกี้ พระสัจธรรมคำสอนของพระองค์พระศาสนานี้พิสูจน์ได้ แล้วก็ อ่า เรียกว่าพิสูจน์ได้นะคะ เพื่อเพื่อเพื่อความเข้าใจของเราหรือเพื่อความแน่ใจของเราเพื่อความมั่นใจของเราพิสูจน์เลยค่ะก็ทำไมถึงว่าพิสูจน์แต่ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองนะคะอืมก็คือเมื่อกี้เลือกเอาเรื่องโกรธใช่ไหมคะเอาคำว่าเนี้ยโกรธเนี่ยท่านสอนไม่ให้โกรธนี่คะแบบนี้ท่านสอนไม่ให้โกรธแล้วท่านไม่โกรธก็เท่ากับเราอะ กำลังทำตามจะพิสูจน์ท่านแล้วว่าคำสอนท่านไม่โกรธมันจะไม่มีทุกข์นั่นเองค่ะถ้าโกรธมีทุกข์ทันทีแล้วถ้าไม่ถ้าไม่โกรธมันก็จะไม่มีทุกข์เนี่ยหมวดของความโกรธจะไม่เกิดทุกข์เพราะคนทุกข์ต้องโกรธอยู่แล้วค่ะ เพราะเพราะยังไง อ๋อคนที่โกรธต้องทุกข์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะพิสูจน์ก็ต้องไม่โกรธนะแล้วมันก็ต้องมีสามสาม ระยะนะคะมีโกรธอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเนี่ยค่ะอย่างเรายับยั้งได้ว่าเราไม่โกรธละเพราะเราไม่อยากเราอยากจะพิสูจน์คำสอนของท่านอ้าวไม่โกรธละเนี่ย แล้วทีนี้อ้าว แล้วมันก็เลยได้แค่ยับยั้งแต่ถ้าเผื่อเหตุการณ์มันรุนแรง แล้วท่านก็จะมีคำพูดว่ามันน่าโกรธมันน่าหมั่นไส้มันน่าตอบโต้มันจะปล่อยให้มัน กำแหงไปได้ยังไงมันน่ามันไม่น่าจะไปอภัยมันมันจะไป ยกให้มันได้ไงไม่โกรธแน่มันสิ่งที่มันทำมันร้ายแรงมันเหลือเชื่อ ก็ต้องโกรธมันต้องต้องแก้มันมั่งต้องเล่นมันมั่งต้อง ให้มันรู้สึกตัวมั่งอะไรนี้เนี่ยนี่นี่นี่อย่างอย่างกลางนะคะไม่ไม่ยอมค่ะไม่ยอมนี่แหละค่ะทีนี้เราก็ต้องยอมอีกค่ะเราจะต้องไม่มีตัวนี้อีกค่ะและและอย่างละเอียดก็ เราต้องเราต้องเมตตาทีนี้เมตตาเกิดคนไหนถึงต้องเมตตา ก็เราจะเอาอย่างละเอียดนะเราจะทำลายอย่างละเอียดเพื่อจะเพื่อจะพิสูจน์คำสอนของท่านนะคะ อย่างละเอียดก็คือสงสารมันสงสารเมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์ช่วยเขาที่เขาเป็นศัตรูที่เขาเล่นงานเราที่เขา ผ่านเราหาเรื่องเราจนเราต้องโกรธเนี่ยเราให้เราสงสาร เราเมตตา เราให้อภัยเพราะว่า เราอยากพิสูจน์คำสอนพุทธเจ้า อ่าแล้วก็ต้องให้อภัยออกมาจากจิตจากใจให้อภัยให้เป็นบริสุทธิ์ เพื่อ เพื่อก็เราจะพิสูจน์ไงคะนี่ค่ะสอนตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมเราถึงให้อภัยทำไมเราถึงต้องไม่โกรธทำไมเราถึงต้องยกให้มันมันมันทำเลวทราม ให้ค่ะเพราะเราจะพิสูจน์ แต่นี่แหละค่ะคือมันเราเรื่องของเรื่อง ให้พิสูจน์นะคะศาสนาพระพุทธองค์พิสูจน์ได้แล้วก็เห็นได้รู้ได้ด้วยตนเอง ที่โลกเขาเรียกว่าเป็นเป็นศาสนาที่มีเหตุผลนะคะ คำว่าเหตุผลมันมีเหตุแล้วก็ให้ผลชี้แจงแสดงเหตุนั้นเหตุที่เกิดนั้น ผลมันก็จะออกมาเพราะว่าพระองค์ชี้แจง ความจริง แต่เหตุที่เกิดมันเป็นความสมมติมันเป็นเรื่องของอวิชชาเป็นเรื่องของมาร เป็นเรื่องของธรรมชาติท่านเลยชี้ให้เห็นความเป็นธรรมชาติ นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเป็นศาสนาที่มีเหตุมีผลความว่าเหตุผลเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้ อันนี้พูดให้ฟังว่า ถ้าจะพิสูจน์พระศาสนาของพระพุทธองค์ ว่า เราจะอุ่นใจไหมเราจะอบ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 อุ่นใจไหมเออเรามั่นใจไหมเนี่ยค่ะก็ก็พิสูจน์แค่เรื่องเดียวข้อเดียวบทเดียวบาทเดียวเรื่องโกรธเนี่ยค่ะท่านต้องไม่โกรธถึงขนาดบริสุทธิ์เลยนะคะนี่แหละค่ะแล้วท่านก็จะประจักษ์ทีนี้ถ้าจะพิสูจน์รวมยอดนะคะรวมยอดละทีนี้แต่จะเอาเป็นสังเขปนะคะ รวมยอดนี้ คำสอนของพระองค์มีมหาศาลแต่ก็จะรวมแต่ตัว แต่หมวดหมวดนะคะรวมยอดก็คือทรงสอนว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเนี่ยทรงสอนว่ามีแน่นอนต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วก็เห็นนี่คะว่ามีมีเกิดแล้วก็มีแก่แล้วก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีตายไปจากโลก ชัดชัดเจนไหมคะแล้วท่านบอกว่ามีมีอ่า เนี่ยโกรธโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนแล้วทุกคนมีจริงๆค่ะไม่มีใครไม่โกรธไม่มีใครไม่โลภไม่มีใครไม่หลงไม่มีใครไม่ทิฏฐิมีอัตตาตัวตนมีจริงนี่ทรงสอนไว้มีจริงเกิดในจิตจิตใจมนุษย์จริงอ้าวนี่พิสูจน์โดยโดยการว่าคำสอนของพระองค์ มันมันอยู่ที่ใจเรานี่เองแล้วพิสูจน์ต่อไป มันชาวโลกมนุษย์โลกเกิดมาหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัส กายในสตรีบุรุษหรืออ่านี่แหละค่ะคำว่าสัมผัสอ่อนนุ่มพวกนี้สัมผัส สิ่งพอใจเนี่ยค่ะทั้งสัมผัสทางกาย เนี่ยค่ะนี่นี่ก็หลงนี่แล้วเราหลงจริงไหมเรามีอย่างนี้จริงไหมถ้าไม่จริงพวกเราไม่มีหน่อเนื้อเชื้อสายเด็ดขาดเนี่ยนี่ก็ทรงสอนไว้พิสูจน์ไหมคะนี่ค่ะและต่อไปก็มีการอืม บางทีก็นึกไม่ทันนะรีบๆมันคำสอนท่านเยอะนะคะ เอาเอาเป็นว่านี่นี่รวมให้แล้วนะคะว่าพิสูจน์ได้ขนาดนั้นแล้วก็เรื่องของ ใจนะ อ๋อพิสูจน์ได้ว่า ท่านบอกว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่กายวาจาใจนะคะกายก็คือเกิดขึ้นการกระทำ ทำตามใจนี่ค่ะแล้วก็วาจาก็นี่ค่ะโต้ตอบ สิ่งที่ไม่พอใจนี่ค่ะเพราะนั้นท่านให้รวมให้สำรวมกายวาจาใจนี่ ให้ระวังหมดเลย สิ่งที่ผิดไม่ทำเลยนี่ค่ะเพราะนั้นก็งดก็สงเคราะห์เข้าเรื่องศีลนะคะท่านให้งดศีลก็ไม่ให้ขั้นท่านให้งดเว้น ให้งดเว้นงดงดงดตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงสองร้อยเจ็ดข้อถ้างดขนาดนี้ก็เท่ากับเราเนี่ยพิสูจน์คำสอนท่านอีกเหมือนกันนะถ้าเรางดอย่างนี้ เราก็เป็นผู้ที่จะหลุดโลกผู้จะพ้นทุกข์ผู้ที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดผู้ที่พบของจริงพบพระสัจธรรมคำสอนได้เข้าถึงพระพระองค์ได้ชมพระบารมีพระองค์ถึงได้บอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องของ อ่า หวั่นไหวต่อต่อ ต่อว่า โลกจะสึสลายหายไปพระศาสนาจะหายไปจากโลกไม่หายหรอกค่ะตราบใดที่ยังยังเหลืออีก สองพัน กว่าปีเนี่ยค่ะ ก็ยังคงคงอยู่ แล้วก็ มันอยู่ที่เรา ชาวโลกที่เกิดมาพบพระพระพุทธศาสนาต่างหากล่ะค่ะว่าเรามั่นคงไหมแน่วแน่ไหมเนี่ยค่ะหวั่นไหวไหมเนี่ยค่ะถ้ามั่นคงแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ก็ลองเดินตามที่ทรงชี้ทางนี้ล่ะค่ะพระองค์มัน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 เป็นเรื่องของที่พระองค์ชี้ได้ชี้ทางได้อย่างเดียวบอกทางได้อย่างเดียวแนะนำได้อย่างเดียวอ่าแล้วก็อ่าให้ความรู้บอกสิ่งบอก เหตุให้เป็นพระที่เรียกว่าพระสัจธรรมเนี่ยแต่ทำให้ไม่ได้นี่ค่ะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องทำเอง แล้วเราถ้าเรา เห็นตรงนี้ เราเห็นเห็นอะไรรู้ไหมคะเห็นการมาเกิด มีชีวิตอยู่ ดิ้นรนไขว่คว้าหาทรัพย์ก็ได้ทรัพย์หาเกียรติยศชื่อเสียงก็ได้เกียรติยศชื่อเสียงหาความเป็นอยู่สุขสบายก็หาได้ค่ะแต่ยังไงเสียพอหาได้ เอ่อ ความทุกข์ก็แทรกแทรกแซงอยู่ในในความในชีวิต ในช่วงที่มีชีวิตภพภูมิที่เกิดนั่นแหละค่ะแต่ทีนี้ที่หาได้ถามว่าได้เสวย เป็นเป็นอมตะไหมได้เสวยเป็น อ่าตลอดไปโดยที่ไม่ต้องจากมันไหมเนี่ยไม่ใช่ค่ะต้องจาก ของบางอย่างในโลกนี้บางอย่างก็ถาวรบางอย่างก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปเห็นได้ชั่วชีวิตของเราแต่บางอย่างอย่างเราจากไปแล้วของนั้นก็ยังคงอยู่ อยู่ในโลกอย่างวัตถุที่สร้างขึ้นมาบางอย่างก็มีอายุยืนนี่ค่ะเพราะฉะนั้น เราได้เสวยไหมล่ะเราได้มาแล้วบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเกียรติยศชื่อเสียง วงศาคณาญาติเราประคองไว้ได้ไหมเรายึดไว้ได้ไหมเนี่ยมันไม่ได้เมื่อเราเห็นเช่นนี้เราอยากเราจะเอาอยู่ไหมนี่ค่ะถ้าเราไม่เอา เราเห็นเป็นแม้พระพระพุทธองค์พระพุทธองค์ยังไม่เอาเลยนะแล้วเราก็มาเสวยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเราก็ได้มาชั่วระยะหนึ่งไม่นานเลยเอ่อ คือตอนหาน่ะลำบากมากใช้เวลามานานมากแต่พอได้มาได้ใช้ไม่เท่าไหร่เราก็ต้องไปจากมันเพราะร่างกายที่เราอาศัยอยู่มันเป็นธาตุเนี่ยมันมันหมดสภาพแต่จิตมันไปแล้วมันก็วกกลับมาเกิดไหมแล้วมันไม่ได้อยู่ในมันไม่ได้กลับมารักษาสมบัติที่มันหาไว้มันต้องเกิดตามภพภูมิของบุญกรรมที่สร้างไว้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยน ทายาทเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนพ่อแม่เปลี่ยนที่เกิดนะเปลี่ยนตำแหน่งก็อยู่ในสามแดนโลกธาตุนี่ละนี่ทีนี้เห็นอย่างนี้หรือยังแล้วเมื่อเราเห็นเราก็ อยากจะออกไหมอยากจะพ้นไหมออกได้พ้นได้ในพระศาสนาของพระพุทธองค์นี่ล่ะค่ะออกได้ยังไงก็เริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เราพิสูจน์เรื่องโกรธแล้วนะคะเราก็โลภหลงทิฏฐิมานะก็เดินไปเดินไป เดินไปดำเนินไปตัดไปนะคะไม่ใช่โกรธ ชนะเรื่องโกรธอย่างเดียวบริสุทธิ์เรื่องโกรธอย่างเดียวแล้วจะไปได้ยังค่ะแต่ก็เป็นฐานเป็นกำลังมหาศาลที่เราจะก้าวต่อไปไม่ถอยหลังเด็ดขาดลองเดินตามลองประพฤติตามลองปฏิบัติตามแค่อย่างเดียวเนี่ยค่ะมันก็จะเห็นพอเห็นแล้วมันก็จะมีกำลังพอมีกำลังแล้วมันก็จะกล้าหาญชาญชัยก้าวต่อไปค่ะมันก็จะไปชนะอีกไปเป็นขั้นตอน เพราะพระศาสนาของพระองค์ ก็บอกไว้เป็นเป็นหมวดหมวด แต่ว่าแต่ละหมวดมันเป็นเบอร์หนึ่งหมดเลยมันมีกำลังมหาศาลหมดเลยมันมีโทษมหาศาลหมดเลยโทษมันเท่ากันหมดเลยมัน ที่มันเป็นด่านมันเป็นเบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยเราต้องต่อสู้กับมันแต่ว่าท่านเวลาสอนก็เรียงไว้ฉะนั้นล่ะค่ะเกิดแก่เจ็บตายโลภโกรธหลงทิฏฐิมันนั่นเรียงไว้เฉยๆแต่จริงๆแล้วมันมีอำนาจมหาศาลยิ่งใหญ่มากค่ะแต่ทีนี้พอพอเอิญนี่ จิตใจเราก็ยิ่งใหญ่อีกยิ่งใหญ่มหาศาลเหมือนกันท่านถึงได้บอกว่าจิตเป็นไอ้ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้มีอำนาจเนี่ยทีนี้เอาอำนาจนั้นมาใช้เป็นประโยชน์เลยนะคะมาตัดสินลงว่าจะเลือกดำเนินเส้นทางออกจากโลกไหม ทีนี้ใจเป็นมีอำนาจที่จะเลือกได้เลยตอนนี้ตอนที่มีใจตอนตอนใจเป็นใหญ่เป็นประธานใจมีอำนาจใจที่เป็นที่อยู่ในก้อนธาตุดินน้ำลมไฟที่ภพภูมิที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะมีอำนาจเด็ดขาดเลยค่ะสามารถดำเนินได้สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ที่เราอย่าไปยึดธรรมชาติเราอย่าไปติดธรรมชาติเราต้องออกจากธรรมชาติพอดีเลยค่ะมีคลิปหนึ่งออกมาสู่โลกโซเชียล ท่านบอกว่าให้เราอ่ะมีมีบ้านสามหลังหลังที่หนึ่งก็อยู่ในท้องมารดาหลังที่สามก็เอานี่แหละดินฟ้าอากาศนี่แหละแผ่นดินนี่แหละเป็นหลังที่สองที่ที่ที่สองหลังที่สามก็ขึ้นเมรุเผาอันนี้ก็คิดออกมาแบบนั้นนะคะแล้วก็ท่านตอกย้ำว่าเรา ต้องเข้าถึงธรรมชาติเราต้องรักธรรมชาติเราต้อง ศรัทธาต่อธรรมชาติเราต้องดูแลธรรมชาติและธรรมชาติก็จะรักเราฉะนั้นก็เน้นเรื่องให้เราเนี่ยติดธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติซึ่งขอเรียนให้ลูกหลานทราบว่า เราจะไปติดเราจะไปยึดธรรมชาติเราก็ไม่ได้ออกจากธรรมชาติสิคะเราต้องหนีธรรมชาติเราต้องออกจากธรรมชาติเราต้องเราต้องต้องออกจากโลกของธรรมชาติเพราะสามแดนโลกธาตุยังเป็นธรรมชาติอยู่และธรรมชาติมันเป็นของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นสิ่งที่อ่า ไม่จริงมันเป็นสิ่งสมมติมันเป็นสิ่งอ่า อ่า เวียนเวียนหมุนเวียน อ่า หมุนหมุนเวียนอยู่ในโลก เอ่อแล้วมันไม่ออกมันเป็นเรื่องของโลกนะคะธรรมชาตินี่คือเป็นเรื่องของโลก แล้วก็อย่างอย่างที่ว่านะคะไม่มีใครแก้ธรรมชาติได้ เอ่อ ความหมายของที่ว่าธรรมชาติก็คือมีแดดมีฝนมีมีสว่างมีมืด แล้วก็มีหนาวมีร้อนมีอากาศนะคะมีความอบอุ่นนี่คือธรรมชาติแล้วถ้าเราเราไปติดมันรักมัน ไปยินดีกับมันไป รู้คุณของมันแล้วก็ให้มันรักเราเรารักมัน ก็เท่ากับเรา อยู่กับโลกสมมติสิคะเพราะโลกนี้เป็นโลกสมมติเรา มันก็ไม่ใช่ก็ขอ เรียนบอกลูกหลานไว้ว่าให้พิจารณา เรื่องของ รักธรรมชาตินะคะ เพียงแต่ว่า อาศัยธรรมชาติ เท่านั้นเพื่อพิจารณาออกจากธรรมชาติหนีธรรมชาติออกนอกโลกเท่านั้นที่ที่ที่ไม่ใช่ธรรมชาติค่ะ ที่เป็นเรื่องของวิมุตติท่านเรียกวิมุตติเอาเป็นว่าโลกของอ่า โลก โลกอ่าพิสูจน์ได้ที่ว่าพิสูจน์ได้ เอาโยงมาถึงเรื่องอ่า อะไรคะไอ้ นักวิทยาศาสตร์ค่ะนักวิทยาศาสตร์ของโลกเนี่ยค่ะเห็นไหมล่ะคะ นักวิทยาศาสตร์นี้เขาพิสูจน์ ได้นะคะเขาถ้าถ้าพิสูจน์ไม่ได้เขาก็จะไม่ลงใจเพราะนั้นเขาก็พิสูจน์แล้วนี่คะว่าว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามีเหตุมีผลคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นไปตามนั้นจริงนะคะอย่างเรื่องที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานมันวนเวียนมาเป็นวันเดียวกันได้อย่างไรนี่ค่ะก็ยอมก็ยอมรับใช่ไหมคะแล้วคำสอนท่านพิสูจน์ได้แล้วก็ มีมีเหตุมีผลได้นี่จนเขาเรียกว่าวันวันวิสาขะเนี่ยเป็นวันสากลโลกเห็นไหมคะนะคะแล้วแถมอีกนะคะสาวกสาวิกาหรือพุทธบริษัทของพระองค์ เราไม่ต้องพูดถึงครั้งที่พระองค์เลยนะคะ เอาพูดครั้งที่เราลูกเกิดมาทันได้ยินนี่แหละค่ะถึงไม่ทันองค์ท่านแต่เราก็ได้ยินได้ยินประวัติของท่านคือคือต้นฉบับคือหลวงปู่มั่นเรานะคะเออนี่ค่ะนี่คือนี่ผู้ผู้เดินตามตัวอย่างให้พวกเราเห็นก็ อะไรอะองค์การยูเนสโกก็อันเดียวกันนี้แหละค่ะเขาก็ พิสูจน์แล้วเขาก็ยอมรับยกให้หลวงปู่มั่นเราหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเราเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของโลกนี่นี่เห็นไหมคะแล้วแล้วคำว่าเป็น บุคคลบุคคลสำคัญของโลกนี้ก็แปลออกมาอีกนะคะให้นี่แปลให้ลูกหลานฟัง ก็คือเป็นผู้ให้ให้แต่ความจริงให้แต่ความสุขให้แต่ความบริสุทธิ์ให้ ไม่มีประมาณค่ะ ให้เป็นอัปปมัญญาในภาษาของภาษาพระศาสนาเรียกว่าให้เป็นอัปปมัญญาให้ไม่มีประมาณนี่ค่ะแล้วทีนี้ แล้วโลกเขาก็เลยเรียกว่าอะไรอะสันติสุขสันติภาพนั่นนะคะนะคะ หรือ ประชาธิปไตยนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะขนาดนั้นเลยค่ะการการดำเนิน ตามพระพุทธศาสนา การทำทำคำตามคำ ตามทำตามคำสอนนะคะ เรียกว่า สันติสุขสันติภาพอิสระเสรีนะคะ เป็นเรื่องของโลกได้ได้ฟังกันแต่ถ้าภาคปฏิบัตินะคะ จิตเป็นอิสระค่ะ จิตเป็นอิสระพ้นจากเครื่องพันธนาการพ้นจากธรรมชาติธรรมชาติไม่สามารถจะครอบงำจิตแบบนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าภาคปฏิบัติเรียกว่าจิตเป็นอิสระนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ถึงขั้นอิสระถ้าเรายังเสวยสันติสุขสันติภาพ ประชาธิปไตยอยู่มันก็ยังสมมติอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาแบบอิสระค่ะพ้นจากธรรมชาติค่ะเอาเป็นว่าผู้ที่ท่านเศร้าใจสะเทือนใจห่วงใยกลัวพระศาสนาจะหายเลือนไปจากโลกไม่หายนะคะขอให้พวกเรา รักษานะคะฝากไว้ในจิตใจลูกหลานนะคะลูกหลานศึกษาไว้นะคะ ทำความเข้าใจไว้นะคะ พระศาสนา จะได้ ถ้าเป็นถวายบูชานะคะ มันเป็นมหาบุญเลยค่ะเราอยู่ในโลกก็จะอยู่ไม่เหมือนโลกเขาทั่ว มีชีวิตอยู่ในโลกถึงจะเวียนว่ายตายเกิดก็จะมีชีวิตอยู่เหนือคนทั่วไปมันจะไม่เหมือนบุคคลทั่วไปท่านถึงว่ามีบัวสี่เหล่าในโลกใบนี้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ อนุโมทนาบุญอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะกับท่านที่ท่านเศร้าใจเสียใจตกใจโมทนาบุญโมทนาบุญกับท่านที่เป็นเหตุให้ผู้เล่าผู้พูดได้มาเผยแพร่หรือขยายความ เผยแผ่ออกไปสู่โลกเช่นกันแล้วแต่โลกจะรับฟังแล้วเอาประโยชน์แล้วเพื่อท่านประโยชน์ท่านเกิดก็ท่านก็ให้ประโยชน์ผู้อื่น ตามคำพระสัทธรรมคำสอนด้วยนะคะก็ขออนุโมทนาบุญ ไว้ในโลกที่ท่านดำเนินตามแล้วจะพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าจะอนุโมทนาบุญค่ะ